วันนี้ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ค่ายพระรามหกนะครับ อยู่บริเวณ ชายหาดของค่ายพระรามหกนะครับ วันนี้อ่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เขาจะมี งาน Land Rover Day นะครับ แต่วันนี้วันศุกร์นะครับรถเริ่มทยอยทยอยมานะครับซุ้มที่ผมถ่ายอยู่นี่เนี่ย ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ มาไกลนะครับ มาจากมาเลเซียเลยนะครับ รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันศุกร์นี่เริ่มทยอยทยอยมาแล้วนะครับ สำหรับวัน เสาร์อาทิตย์นี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มเยอะแล้วล่ะครับ นะครับ งานเขามีเสาร์อาทิตย์นะครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Land Rover ก็มาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะ โอ้ฝั่งนี้ก็ เสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวผมเดินตัดไปทางนี้แล้วกัน นี่ครับ นี่ซุ้มจาก มาเลเซียนะครับ รถสวยๆงั้นเลยครับดู สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สิบหก คนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ รถสวยๆงั้นเลย นะครับการนี้น่าจะเป็น ข้างบนนี่มี โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ พรุ่งนี้ถ้าเผื่อผมมีโอกาสผมจะ เอาเป็นว่าถ่ายทอดเลย นะ ถ่ายทอดสดแล้วกัน นี่ครับเขายึดหัวหาดเรียบร้อยแล้วครับ ทางฝั่ง มาเลเซีย นะครับ ถ้าอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับ ก็ อยากมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้มาเที่ยวได้นะครับ ที่ค่ายพระรามหกเนี่ยครับ Experience Land Rover มาเลเซียนะครับ มาหลายคันเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านเลยนะครับห้าสิบท่านแล้วนะครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือว่าไม่ หรือไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้แต่แบบ อะไรนะแบบ มีอยู่ในใจแล้วมาเที่ยวได้นะครับ มาชมได้นะครับ มีหมดเลยครับ Defender มี อืม Land Series อะไรเงี้ยเพียบ นี่ก็ของห้ามมาเลยอยู่นะ น่าจะใช่ครับ สวยๆงั้นนะครับ เต็นท์มา แคมปงแคมปิ้ง ได้ นะ นี่ โอ้ บอกเลยใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Land Rover นี่โอ้น้ำลายไหล นะครับ สวยๆงั้นเลยนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์แคมปิ้ง rooftop เต็นท์ นี่ครับของคนไทยเรานะครับ แลนด์ซีรีส์เพียบที่เพียบ เวทีอยู่นู่นนะครับ เวทีอยู่ข้างหน้านู่นนะเวทีอยู่นู่นนะครับ เวทีอยู่ข้างหน้านู่นนะเวทีอยู่ข้างหน้านู่นเลยโอ้เนี่ยเสียงเพลงก็ดังเหลือเกิน นี่ตรงนี้สวยแหมผมมามืดแล้วนะครับ เลิกงานก็มาดูครับเออซีรีส์โอ้ เสียง เสียงเพลง เสียงเพลงดังมาก หลบเสียงเพลงนี่ครับซุ้มทางนี้ก็สวยฮะนี่ใครมาก่อนก็ ยึดพื้นที่ก่อนนะฮะ ยึดพื้นที่ก่อน โอ้ เสียงเพลงเพียบเลยครับ เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันนะ คร่าวๆแล้วกัน ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Land Rover ก็มานะครับ เสาร์อาทิตย์ ติดชายทะเลด้วยครับโอเคครับ ไว้แค่นี้ก่อนครับ สัญญาณก็ไม่ดี เสียงเพลงก็เพียบ โอ้นี่ครับ ซุ้มทางนี้นี่มาเลเซียงั้นเลย เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน คนเสียงเพลงก็เยอะ มืดด้วย โอ้สวัสดีปันปันนะครับ มาเที่ยวได้นะ ชายเล สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ร้อยสิบสามท่านนะครับ สุดยอดฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูใหม่ครับ โอ้ติดชายทะเลวิวสวย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ